สวัสดีครับทุกคนในวันนี้ตะไพเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม ROV กันนะครับก็ รู้สึกว่าจะเป็นเวลานานมากเลยนะที่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปเลยคือผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคือผมม ห้าเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งพอสมควร อ่า ก็จะมาเล่น <laughs> ฉันแย่งเพื่อนหรือเปล่า ขอโทษทีนะถ้าใครจะเล่น mage แต่ว่าฉันขอเล่นก่อนละกันเพราะว่าเป็นสายที่ฉันมั่นใจที่สุดฉันก็อยากแสดงความกากให้ใครเห็นนะว่าแบบฉันเล่นเกมนี้กากมาก
ถึงตาคุณแบนแล้ว
ถึงตาคุณแบนแล้ว เราจะเป็นอะไรดีครับทุกคน เอาเป็นเพื่อนเลือกมาเถอะเดี๋ยวฉันเลือกไปเนี่ยเธอก็ไม่ถูกใจฉันแล้ว ผมว่าเราควรจะแบนเวนเอ้ยแบนเวนนะครับอืม แวนหรือเปล่า <laughs> ฉันพูดผิดสองรอบเลยอะ เดี๋ยวนะมันจะมีคนหนึ่งครับทุกคนที่กำลังจะทำการแบนอยู่เนาะทำไมนี่เลือกช้าจังเลยอะเสียเวลานะแก อุ้ยฉันจะเป็นอะไรดีเนี่ยฉันเลือกไม่ถูกเลยเหลือเวลาแค่สามวิใครก็ได้จะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อ่าเพื่อนแบนตัวอะไรวะ อ้อยเหรอ นี่เริ่มมาก่อนเลยเร็วเข้าว่าจะเล่นตัวอะไรฉันเป็นป่าฉันไม่อยากเลือกคนแรกเดี๋ยวก็จะโดนตัวแก้ทางแล้วนะ ผมต้องการที่จะเล่นอาเลนพอผมเลือกก่อนนะครับ อ่า
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ใครที่แบบว่าเลือกตัวไว้แล้วเนี่ยก็เสนอเข้าไปนะว่าขอเล่นก่อน ส่วนใหญ่พวกป่าเนี่ยก็จะเลือกเป็นคนหลังๆนั่นแหละ ฉันจะเล่นเตียวเซียนฉันจะแข่งพวกมันให้หมดเลย <laughs> โอ้โหฝั่งตรงข้ามมีเตียว
ฝ่ายเลือก
ว้ายไม่ได้ไม่ได้
ตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ฝั่งตรงข้ามมีเตียวนะเราต้องออกลาก็แหละจังหวะนี้อีนี่มันจะแข่งเรานะครับทุกคนอีผมชมพูเนี่ย เอาไงดี ถ้าเกิดว่าตะไคร่ตัวมันแช่แข็งแล้วก็ไม่หวังมันแข็งแล้วก็แบบ ultimate ใส่อภัยทำไมตายแน่นอน โอ้พระเจ้า มาเป็น mage ซะด้วยเราเจอมันคนแรกเลยเราก็ต้องเอาตัวที่เราเนี่ย นี่ น้ำแข็งที่สู้เจ๊แกงไตปลาของฉัน
แล้วก็ไม่อาจกลับขึ้นมาได้อีก ว่าไหมล่ะ
ถูกแล้วจ้ะเจ๊แกงไตปลาอย่าปล่อยให้อีแรดผมชมพูมันเฉิดฉายเราก็ต้องพ่นแกงไตปลาใส่หน้ามัน เอาละค่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะเหลือเวลาอีกเพียงแค่สิบแปดวิในการเลือกนู่นเลือกนี่ และเดี๋ยวเราจะทำการเริ่มเกม มาตะไพมั่นใจแล้วถ้าพ่อตะไพใช้เซตนี้ทุกอย่างหมดเลยเนาะเพราะว่าฉันเนี่ยเปลี่ยนไม่เป็นหรอกอืม <laughs> รู้สึกว่าไวโอมันจะพูดคนเดียวเนี่ย <laughs> ไม่มีใครพูดกับมันเลยขอโทษไวโอฉันไม่ค่อยสวยแต่วันนี้ฉันไม่ฉันขอปิดไมค์ไว้ก่อน <laughs> วางใจได้เลยนะคะแกงไตปลาของฉันเนี่ยคือที่สุดของความความ ความเหม็นละมั้งเออ มาแล้วนะฮะโอ้โหดู skin อีเตียวฝั่งตรงข้ามหืม skin แบบอ้อรอมากอีเตียวเว้ยคิดว่าสวยเหรอ ดูเพื่อนมึงสิมีควายมีลุงหนวดมีตัว ตัวอะไรไม่รู้แล้วก็มีไอเหี่ยวเหี่ยวอีกคนนึงเออ มาเนี่ยฉันแรงมากบอกเลยนะว่าฉันเนี่ยเล่นเกมลื่นไม่สะดุดเฟลยหายแล้วมาในโบซูอีโรเซตนี้กูรอนานห้าอย่างแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่
เออ
อาร์ โอวี
ไวมากชาด โอเค เดินหน้าตรงไปเลยนะครับทุกคนเราเป็น mage เนาะ หน้าที่ของ mage นะคะก็คือการดูตรงเลนกลางเข้าไว้
ศัตรูไปด้วยกัน
ด้านหน้าของเราเนี่ยก็จะเป็น mage ฝั่งตรงข้ามนะคะบอกเลยว่าฉันเนี่ย อื มาเออเจอหน้ามันแล้วอีนี่มันหน้ามากมีบาเรียรัศมีอะไรของมึงก็ไม่รู้เออมันโดนเก่งแต่เปล่าเราไปหนึ่งดอกเออเป็นไงเจ็บใช่ไหมล่ะเจ็บใช่ไหมโอ้ว้าวว้าวว้าวแล้วหนึ่งฉันเห็นว่าแกว้าวนะ อีนี่ได้ปากแกร้ายมากเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอด้านล่างรอก่อนให้ฉันลงไปช่วยแป๊บนึงจะขอฉันอยากตบหน้ามันมากเลยเนี่ยเดี๋ยวอะไรมันพยายามแข่งฉันมันพยายามจะแข่งฉัน <laughs> โดนไปสิอะไรเนี่ยเหม็นมากเลยอ่ะมันคืออะไร มันก็คืออาหารภาคใต้บ้านฉันไงยะแกงไตปลาเดี๋ยวรู้จักปะรู้จักปะรู้จักปะ <laughs> นี่มันอะไรเนี่ยโอ้โหหมิ่นมากโอ้ยควายตายไปเลยเฮ้ยเหลืออีนี่อยู่ได้มึงไม่ต้องมาแข่งฉันแหม skin สวยเอฟเฟกต์ skill ก็สวยมันไม่ได้แล้วบางอาจมาสวยเกินหน้าเกินตาฉัน มาแล้วมันมีตัวอะไรมาเกาะด้านไหล่กูเนี่ยแม่งหน้าตาทุเรศมากเลยอะเดี๋ยวก่อนแกคิดจะมาตีป้อมตรงนี้เหรอฉันมาทันเฟยฉันบอกเลยนะว่าฉันเป็น mage ที่เติมไฟได้ทันตลอดเวลาและฉันก็ไม่ทิ้งป้อมด้วย เดี๋ยวเธอไอ้ฟอร์เรนเอ้ยไอ้ฟอร์เรนขอลาแกหน่อยสิฉันขอลาโอ้ไม่ได้อดเลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีเตียวเดินมาทางนี้หรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะ เฮ้ย มันไปทำอะไรตรงนั้นวะเฮ้ย อย่าอย่าอย่าทำแม่ลูกอย่าทำแม่อย่าทำแม่ลูกอย่าทำแม่อย่าทำแม่ลูกอย่าทำแม่ เฮ้ยด้านล่างจะไปไหนจ๊ะจะไปไหนฉันรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้เตียวไอ้เตียวไอ้เตียวไอ้ โดนไปเด้ โอ้โหฉันเกือบตายแล้วเมื่อกี้ รอดได้ไงก่อน สกอร์ตอนนี้คือสี่ต่อสองถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับทุกคนไป เราไปกันต่อ อืม ฝั่งอันเลนเนี่ยคือดูเงียบมากเลยนะเนี่ยแต่ว่านั่นแหละเป็น offlane นะมันก็เลยเงียบไปธรรมดารู้สึกว่า mage มันจะไม่มาอ๋อไม่มี mage สองตัวนี่หว่า
เป็นเพียงความปรารถนาที่แอบแฝง
ความยุติธรรมเป็นความปรารถนาที่แอบแฝงฉันชอบนะเวลาตัวละครมันมีการพูดมีการอะไรมันก็ดูแบบดีหน่อยอะเฮ้ยอย่าหลบสิไอเตียว หลบทำไมก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย อีนี่แม่งแบบอีนี่แม่งแบบนี่ ไปไหนจ้าไปไหน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวด้านล่างแกเห็นไหมว่ามันมีพลังงานอะไรบางอย่างไอ้ฟอเรนเรียบร้อยมันตายไปละดีมากเพื่อน เฮ้ยมันมีตัวหนึ่งอยู่ด้านล่างว่ะ เฮ้ยโตโร่ทำไรจ๊ะโตโร่ไปไหนจ๊ะไปไหนไปไหนนี่แน่ไปไหน อี เฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนีโอ้โห อีควายนี่แม่งดูเชื่องช้านะแต่มันก็ไวเอาเรื่องเลย เดี๋ยวทาร่าอย่าหิวทาร่าทาร่าอย่าหิวลูกอย่าอย่าหิวอย่าหิวอย่าหิวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันฉันว่าต้องฉันต้องไปช่วยทาร่าหน่อยแล้วตอนนี้ทาร่ากลับมากลับมาเดี๋ยวเธอก็ตายหรอกเฮ้ยอีเตียวอย่ายุ่งสิอย่ายุ่งมึงอย่ายุ่งไม่เข้าเรื่อง จัดการมันจัดการมันจัดการมันอย่าปล่อยให้มันรอดมันเดินมาทำไมก็ไม่รู้เออเดินมาทำไมก่อนไม่เห็นหรอว่าเขากำลังยืนคุยกันอยู่สามตัวอีนี่แม่งมันหน้ามันโหนกมาก อุ้ยบ้าฟ้าฝั่งศัตรูแม่งน่าเอามากเลยแต่ว่าไม่เป็นไร ฉันไม่ต้องการเท่าไหร่ เดี๋ยวว่าเราควรจะไปซุ่มตรงนี้ดีนะ <laughs> นี่มาตรงนี้สิจ้าไปตรงนี้สิจ้าบอกเลยนะว่าฉันจะจัดแกงไตปลาให้หนึ่งชุดเลยอะ ถามว่าทำไมถึงเรียกว่าแกงไตปลาเพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยมันออกแนวแบบตัวตัว <laughs> ทำไมก็เลยเรียกว่าแกงไตปลาโอ้โหฝั่งตรงข้ามอีลุงหนวดแม่งมันเอา Slayer เราไปแล้ว เดี๋ยวอีเตียวอย่าโดนอีกสักชุดนึงไหม <laughs> นี่นะไปไหนว้าย โอ้โหมันรอดอย่างหวุดหวิดเลย อีแก่นี่ชาติเดี๋ยวเธอ ร้ายมากนะรู้ไหม ร้ายมากไม่โดนอีก เอ้ยอะไรเนี่ยแว่นกาดบุกอะไรของมันก็ไม่รู้หน้าจอมันขึ้นอยู่เดี๋ยวก่อนครูโชค ครูโชคอย่าเพิ่งมาพูดอะไรตอนนี้หนูกำลังเล่นเกมอยู่นะครับครูโชค อะไรอะประชาสัมพันธ์นักเรียนต้องการที่จะแบบอะไรอะไรก็ไม่รู้เนี่ยครูโชคหยุดก่อนหนูกำลังเล่นเกมเพื่อนหนูตายไปแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมครูโชค ครูโชคครูโชคทำเพื่อนหนูตายแล้วเห็นไหมหนูมองไม่เห็นหน้าจอเนี่ยโอ้โหเล่นเกมอยู่ครูแม่งแบบทักอะไรมาก็ไม่รู้เฉยเลย แต่ว่าไม่เป็นไรครับทุกคนไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าน่าจะสำคัญอะไรเนาะ <laughs> เดี๋ยวฉันพูดสิ ถ้าครูมาเห็นก็จะรู้สึกยังไง โอ้โหตรงนั้นไหวไหมเนี่ยไวโออย่าปล่อยให้มันได้ป้อมนะโอ้โหไวโอถึงกับตายเลย ตอนนี้พี่มาหกลงทะเบียนไปแล้วห้าสิบห้าคนค่ะ หนูไม่รู้ค่ะ ว่าครูพูดอะไรแต่ตอนนี้คือหนูกำลังตึงนะคะครูเดี๋ยวเพื่อนจัดการมันก่อนไปตอนนี้ครูโชคเนี่ยคือเงียบไปแล้ว อย่าเพิ่งทักมาอีกนะครูโชคนะพอแค่นี้พอ เฮ้ย ป้อมตรงกลางเนี่ยคือเราไม่ได้ทีนึงอะ ซึ่งป้อมเนี่ยถ้าได้มันจะกำไรมากฉันก็เลยมาฉันดันเลยถ้างั้น เดี๋ยวนะมันจะมีใครมาหรือเปล่าเนี่ย นี่ไง นี่ไงสวัสดีสวัสดีไปไหนไปไหนไอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวยเพื่อนสวย ว้าย หนีเพื่อนหนีหนีแล้วไอ้ไวโออ้าว มันต่อยอะไรวะเมื่อกี้ต่อยอากาศเหรอ อ๋อมันติดพีษฉันตกใจหมดเลยนึกว่าโตโร่แม่งต่อยไวโอระยะไกล โอเค อุ้ยเรายังไม่ตายทีเนี่ย อืมอีโตโร่ไปไหนจ้าไปไหนโอ้โหมันหลบเก่งจังเลยว่ะ เนี่ยอะไรเนี่ยบุญญพรฉันไม่รู้นะว่าเธอกำลังพิมพ์อะไรอยู่แต่ว่าฉันไม่รับรู้ทั้งสิ้นนะ อือหือ โอ้โห เพื่อนของเรามันกำลังไปตีนั้นอยู่ซึ่งเราไปจะยื้อโอ้ยอีอีนี่มันรู้ดีจังวะ ไปไหนจ้าโอ้โหไม่โดน เฮ้ย ฉันอยากฉันแค่อยากจะจัดเกงไตปลาสักที่นึงให้พวกเธอแค่นั้นเองทำไมต้องหนีกันด้วยล่ะ ก็แกงไตปลาของคุณมันหมิ่นนี่นะ อีอเลนปากดีมาก เน่ไวโอตีป้อมหน่อยสิป้อมตรงกลางที่อยากได้ว่ากันนะได้เดี๋ยวจะขอรอคลิปแป๊บนึงฉันก็นี่ฉันจะตีมันฉันก็ฉันจะตีเลยสิไม่เอาอ่ะฉันจะเดินไป ฉันไม่ช่วยอะไรเพื่อนเลย ฉันเน้นเอาเตียวเอาเตียวเอ้ยไอเตียว ไอเตียวไปไหน โดนบาซูก้าไปสิ สวยเพื่อนสวย รู้สึกว่าเกมมันค่อนข้างที่จะ ไม่สิมันไม่ได้ยืดนะ แต่ฉันรู้สึกว่ามันนาน วิด้านบน อะไรเนี่ยซิริยาโอ้ยพวกมึงหยุดพิมพ์ก่อนได้ไหม คือไม่สิกูต้องปิดแจ้งเตือนอะไรมันเป็นมันเป็นที่กูเนี่ยแต่กูปิดแจ้งเตือนไม่เป็น เดี๋ยวนะ ไบโอเฮ้ยอันนั้นแล้วมึงอเลนเปรี้ยวตีนมากเชื่อว่ามันตายได้เลยอ่ะไออเลนลบไปก่อนไป ลบไปก่อนไอไบโอมึงตายแน่มึงตายเรียบร้อยค่ะซากุระสกิ ขีดเรียบร้อยนะคะทาร่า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 ดีแล้วอุ้ยทาร่ามันสู้ไอ้นี้ได้ว่ะไม่ธรรมดาแล้วเฮ้ยทาร่าได้นะได้นะเธอมีฉันอยู่เธอมีฉันอยู่เออไม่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 ฉัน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 พอแค่นี้แหละเออฉันเข้าใจเพื่อน ฉันรู้ว่าเธอเนี่ยผ่านสงครามอะไรมามากแล้ว แต่ฉันหมั่นไส้เตียวมากเลยอะ อะไร ใครอีกเนี่ยรูปหัวใจ <laughs> เป็นไงอัดตัว เอามันเลยเอามันไอ้ <laughs> โอ้โหเพื่อนเพื่อนจะตาย เพื่อนเป็นป่าที่งงแงงมากเลยเอาตรง แต่ไม่เลยเพื่อนไวใช่ไหมเพื่อนเป็นนาครอส อิโตโร่เอ้ยนะฉันฉันรอจังหวะที่แกนิ่งๆอยู่นะถ้าเกิดว่าแกนิ่งๆเนี่ย ฉันสามารถจะปล่อย เออ skill แรกออกมาได้อย่างต่อเนื่อง และแกจะโดนแบบนี้แหละ <laughs> ตายด้วย เป็นไงพลังของเจ๊แกงไตปลานะครับทุกคน ทาร่าช่วยเอาวินนี้หน่อยเร็ว ถ้าไพเอาดีไหมเนี่ยหรือว่าให้เพื่อนเอาดีไม่ฉันเอา หืมวริศราอะไรของเธอเราเนี่ยฮะ โอ้ย พิมพ์เก่งอีนี่ โอ้ย เห็นไหมมันบังเมื่อกี้มันบังจริงๆไม่ใช่ความผิดฉันนะมันบังอ่ะ <laughs> ก็เรียกว่าตัวตัวอย่างเป็นตัวเอง เฮ้ยอเลนอย่าตายอเลน โอ้ ความผิดของวริศราหมดเลยทำให้เพื่อนฉันเนี่ยตายเพราะฉันมองไม่เห็นทาง โอ้โหเพื่อนฉันตายรัวเลยเพื่อนฉันขอโทษรู้สึกว่าเราจะพลาดแล้วแต่ว่าฉันไม่เป็นไรฉันยัง เฮ้ยเรายังไม่ตายสักรอบทีเนี่ยทำไมเรา <laughs> damage ก็รุนแรงอ่ะเฮ้ยเตี่ยวมาตายแล้ว เพื่อนบาซูก้าใส่มาเลยก็ได้นะ ตอนนี้คือเรากับไบโอ มาเราคู่หูคู่สี ระยะไกลเหมือนกัน ไบโอแม่งพูดทั้งเกมเลย ฉันไม่ได้ฟังที่ไบโอพูดเลยฉันขอโทษนะไบโอตอนนี้คือฉันขอไม่คุยกับเธอก่อนเพราะว่าฉันเนี่ยเสียงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ว้ายใครยิงอะไรใส่กูเนี่ย บ้งเลยค่ะเมื่อกี้บ้งเลย บ้งเลย เฮ้ย เนี่ย เฮ้ย มันมีตัวหนึ่งอยู่ในนี้ฉันเห็นนะ มันหายไปแล้วเนี่ย ว้ายเพื่อนไวโอไวโอ ช่วยไวโอก่อนเร็ว โอ้เพื่อนแตก เพื่อนแตกอ้าย อีอย่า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 โอ้โหเราพลาดเราพลาดแล้วค่ะทุกคนเราพลาดแล้วเราพลาดแล้วจังหวะนี้ตายแน่ไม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 ่อย่าตามมาสิอย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมาเฮ้ยเฮ้ยปิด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  ฉันก็เพิ่งนึกได้ว่าอันติมันจะมีเกราะอยู่ โอเคเกือบ เกือบขิดนะคะ แกงไตปลาของเราตอนนี้สกอร์ไปอยู่ที่เก้าศูนย์เก้านับได้ว่าเป็นสกอร์ที่เลิศมากมา โอเคมาเดไวโอ ฉันขอโทษเมื่อกี้ฉันช่วยเธอไม่ได้ ไม่เป็นไรฉันเข้าใจ ว่าเธอเนี่ย ตาเซอร์โอเคไวโอ แล้วหน้ามันเอ้ยด้านบนมันบวกอะไรกันสองคนวะมันไหวปะเนี่ยมันไหวปะเนี่ยไหวปะ หรือฉันควรไปช่วยดี ฉันไปทันหรือเปล่าถ้าฉันไปช่วย โอ้ย อีนี่แม่งเช็คปุ๊บโอ้ยอยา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  โอ้โหเกณฑ์น่ากลัวว่ะกว่าป่าฝั่งตรงข้ามอีกนะองตรงดูดูไวโอมันมันมันทำเป็นยึกยักมันทำเป็นยึกยัก เนี่ยอะไรอีกโอ้ย ใครมันชื่อหัวใจอยากให้กูรู้นะ สมหน้าทำเป็นยึกยักทำเป็นทำเป็นยักเยาะฉันโอ้ย อีนี่แม่งแบบมันมันทำอย่างกับว่ามีเรดาร์พอเห็นฉันอยู่ใกล้ๆปุ๊บแม่งมันหนีเลยเฮ้ยทาร่าระวัง อย่าเปรี้ยวเพื่อนตอนนี้คือ carry เราตายไปแล้วไวโอเราตายแล้วเหรอเนี่ยฉันสงสารไวโอมากเลยตายบ่อยเหลือเกิน คือสิบห้าคนนั้นที่ทีมเราตายไปอ่ะอีสิบห้าครั้งที่ทีมเราตายไปแต่ว่าจะไปยังไม่โดนสักทีหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกทำอะไรแกทำอะไรอย่านะ อย่านะ เพื่อนระวังเพื่อนระวังระวังมันลาดเพื่อนระวังมันลาดเพื่อนระวังมันลาด ได้ฉันว้ายเป็นไงล่ะหน้าเสียเลย มันเหลืออีกเพียงแค่สี่ตัวมันตายไปก็เดี๋ยวทาร่าทาร่าทาร่าไม่ทาร่าระวังตัวด้วยทาร่า ฉันเสียทาร่าตายอ่ะ เฮ้ยอเลนอเลนหนีลูกเออ เข้ามาใกล้ก็ตายสิจ้า เออไปทุกคน ถึงเวลาแล้วที่เราเนี่ย จะไปตีป้อมมัน เนโด หน้าฉันเนี่ยขึ้นตามหน้าจอของแก ไอไวโอฉันรู้นะว่าแกเนี่ย แกทำอะไรฉันไม่ได้เออเห็นไหม วิ damage มันน่าโอ้ยเพื่อน โอ้เพื่อนยังไม่ตายที เฮ้ยยายอีโตโร่ยาอีโตโร่ยา ทั้งคู่เลย ทั้งคู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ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 จะอะไรกับฉันเนี่ยเอ้ยอย่าเลยอย่าอย่ามันมีตัวหนึ่งจะมาเอาฉันมันมีตัวนึงจะมาเอาชีวิตฉันอย่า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 ฉันจุกฉันจุกฉันจุก ฉันฉันฉันถ้าเกิดจะตายแล้วแต่ฉันไม่ตาย เน่มาเด้ก็ไม่ได้โกลัวเท่าไหร่หรอกนะ ไม่ได้กลัวเท่าไหร่หรอกนะ <laughs> เอาไงดีครับทุกคนเราจะจบได้นะเราจบได้นะแต่ว่าเราเพื่อนเอาไอโอเป็นอะไรนี่คือพลังของแกงไตปลาของฉัน <laughs> พ่นให้พวกแกดมคาบ้านแตกไปเลย อ่า สวยงามครับทุกคน โอเคครับทุกคนนี่ก็เป็นเกมแรกที่ไพเล่น ROV ทุกคนดูกันเนาะเอ้ยก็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 เคยเล่นให้ทุกคนดูว่าแหละแต่ว่าก็นานแล้วว่าแหละนะ โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบนะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ครับเกมนี้เราก็ได้ดาวนะครับทุกคนถ้าผมถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นอีกเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาใต้ล่างคลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ครับทุกคน คลิปนี้ผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ